สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตร C มาครบ2ตัวบนให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตร C นะครับที่มาของสูตร C เสร็จแล้วก็ได้2 2 5ทั้ง2สูตรนะครับ เข้าทั้ง5 2 5 2ทั้ง2สูตรนั่นเอง สูตร C ไม่สูตรเลยที่สุด สูตร2 3 4ด้านล่างเนาะ3กับ4ด้านล่าง เหลือเนาะ1 2ลบไปแล้ว หลุด ยืน8ตัวแล้วหลุดแค่1งวด2งวดงวดละไอ้สูตรละ1งวดนั่นเองนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ ตี3ก็1 2 3 4 5 6 7 8เนาะ1 2 4 6 7 8 4 4 5 6 7 9 0 1 2 3 5 6 7 9 0 1 2 3นะครับ แต่ละสูตรก็มันต้อง ผ่านการเข้ามาส่วนมากจะผ่านการเข้ามาในงวดที่แล้วเอานำมาใช้งานในงวดนี้นั่นเอง เป็นสูตรครบ2สูตร4นะใครติดตามก็จะเห็นว่ามันเข้านะ แต่มันเข้าตัวเด่นรองนั่นเองสีเหลือง นะ4เนาะ เข้า2 5เนาะ มันก็เข้าอยู่ด้วยเนาะ แต่เราดึงไม่ได้ตัวเนื่องจากแต้มมันหลุดกรรมการตัดสินไม่เอกฉันท์นั่นเอง2 5เนาะไหนล่ะนี่ จุด25เป็นสีเหลืองเนาะ3.3สูตร เราใช้3สูตรนี้เนาะ กรรมการตัดสินเข้าอยู่ข้อ2 2สูตร แต่ไม่เข้าอันเอง ตัดสินให้ถูกแค่2สูตรเองนะครับผิด1สูตรตัดสินไม่เอกฉันท์นะครับ มันจะอยู่ในชุดสีเหลืองนั่นเอง ดูงวดนี้ สูตร A ก็เข้าเหมือนกันนะงวด เมื่อแล้ว A1 กับ A2 A3 A4 เนาะเมื่อที่แล้วผมจัดไป2เอาแยกโซนเนาะ A1 A3 A2 A4 มันก็เข้า คู่ชุด25อยู่นะ สูตร A ก็เข้าอยู่นะงวดที่แล้วเนาะ ดูสูตร C กันต่อเลยนะครับ สูตร C ก็ ผ่านเข้ามาได้25ชุดเด่นรอในงวดที่แล้วนะครับ อันนี้มาจับชนเนาะ จับชนก่อน ก็จะได้ชนกันที่1 2 3 5 6 7 1 2 3 5 6 7 1 2 3 5 6 7ที่ชนกันนะครับนะ ตัวนี้ไม่ชนกัน ไม่มีชนนั่นเองเอาตัวที่ชนมา จับชุดวัดดวงนั่นเอง ตัวชนก็เอามาจับคู่นั่นเองนะครับตัวชนนั่นก็คือ ตัวชนมาจับคู่ดังนี้1 2 1 3 1 5 1 6 1 7 2 3 1 5 1 6 1 7 2 3 2 5 2 6 2 7 2 3 2 5 2 6 2 7 3 5 3 6 3 7 3 5 3 6 3 7แล้วก็5 6 5 7 6 7 5 6 5 7 6 7ก็จะเบิ้ลตัวเอง1 1 2 2 3 3 5 6 7 7 1 2 2 3 5 6 7 7นี่วิธีการจับเนาะ จับคู่กันแล้ว ชนกันตัวเอาตัวที่ชนมาจับคู่อีก ได้ดังนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ ใช้4สูตร ค่าเด่นวัดดวงคือเด่น10หน่วยบนนะครับ กับแต้ม10หน่วยบนหรือแต้ม2ตัวบนนั่นเองนะครับ เด่น10หน่วยบน3สูตรนี้นะครับวัดดวงวันนี้ผมเลือกมา3สูตร มันมีอยู่4 5สูตรนะเด่น10หน่วยบน5สูตรที่เข้ายัง4สูตรเก่าแล้ว5สูตรใหม่ ใช้4 3สูตรนี้นะเลือกมา แล้วก็แต้ม10หน่วยบน1สูตรเอาแค่4พอดีนะกำลังพอดี นั่นเอง เป็นกรรมการตัดสินนะครับ1 2 3 4สูตรนี้เหมือนเปรียบเสมือนกรรมการนะครับ มาคัดเด่นใน กลุ่มนี้นะกลุ่มสูตร C นั่นเองนะครับ ว่าชุดไหนที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มสีชมพูกลุ่มสีเหลืองกลุ่มสีชมพูเด่นสุดกลุ่มสีเหลืองเด่นรองนะครับ คำ เด่นสุดในบนสูตรที่1 3 4 5 6 7ชุดไหนที่ติด1 3 4 5 6 7ก็จุดไว้เลยนะครับ3 4 5 6 7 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 3 4 5 6 7นั่นเองนะครับ ตัวที่2 1 2 4 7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 ถ้าติด1 2 4 7ก็จุดมาไม่ติดก็คือผ่าน1 2 4 7 1 2 4 7 1 2 4 7 1 2 4 7นั่นเอง สูตรที่ 4 แต้มรวม2ตัวบนนั่นเอง ชุดไหนบวกกันแล้วลงท้ายด้วย2 8 9 6จุดไว้เนาะ2 8 9 6 6 8อันนี้6เนาะ2 8 9 6 6 7ตัวนี้มัน7ตัวนี้ไม่ใช่นี่นะ อันนี้มัน7แต่มัน นี่มันที่6เนาะ คือตัวนี้เนาะ2 8 9 6 6 8 2 8 9 6 8 9 2 8 9 6 8 9 2 8 9 6 2 2 8 9 6 2 2 8 9 6 6 2 8 9 6โอเคไม่ติดผ่านนั่นเอง เอาเขาบวกผิดหรือไงเนี่ย เอาใหม่เนาะ ทีละชุดก็ได้เอา1 2ไม่มี2 1 3 1 3หลงข่าวเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ3 4 5 6 7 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 4 5 6 7 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 1 2 4 7จนให้ติด1 2 4 7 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 0 2 7 8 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 0 2 7 8จุดไหนบวกกันลงท้ายด้วย2 8 9 6 2 8 9 6 2 8 9 6 6 2 8 9 6 8 2 8 9 6 2 8 9 6 8 2 8 9 6 9 2 8 9 6 8 2 8 9 6 9 2 8 9 6 2 8 9 6 2 2 8 9 6 2 8 9 6 2 2 8 9 6 2 8 9 6 6 2 8 9 6 2นี่ลองคือ3จุดนะ ลอง3จุดชน3สูตร เด่นสุดชน4สูตร จุดชน4สูตร สำหรับแต่ละในแต่ละ EP เนาะ นั่นเองนะครับ ลองจะให้เป็นชุดสีเหลืองเลยนะ สีเหลือง ผ่านเข้ารอบอันดับ2สำหรับ EP นี้นะครับ นั่นเอง ลองสีเหลือง นั่นเองนะครับ เป็นสุด สำหรับ EP นี้จะเป็นสีชมพูนะครับ ผ่านเข้ารอบไปในอันดับที่1สำหรับ EP นี้นั่นเองนะครับ สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่16แล้วนะครับ ให้เห็นคลิปแรกเนาะไม่ทันคลิปอื่นๆเนาะ ให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทย56เนาะไปที่ช่องเลย แล้วกดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกัน ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชม ทุกทุกท่าน จงโชคดีครับ